ต่อมาภัยมาตรฐานคุ้มครองภัยอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมดอยู่สามภัยนะครับสามภัยหลักหนึ่งคือเลยคือไฟไหม้นะครับไฟไหม้ก็คือต้องเสียหายจากตัวเปลวไฟนะครับโดยตรงหรือมีต้นเหตุความเสียหายมาจากตัวเปลวไฟนะครับหรือเราเรียกว่าสาเหตุใกล้ชิดเนาะคือยังไงครับบางทีตัวไฟอาจจะไม่ได้ทำลายมันเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าสาเหตุใกล้ชิดคืออะไรบางทีไฟไหม้แต่ไหม้อยู่ข้างบ้านนะครับพนักงานดับเพลิงมาดับอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วเขาก็มาโดนฉีดน้ำข้างบ้านแต่น้ำมันไม่ได้ไปแค่บ้านเขามันโดนบ้านเราด้วยนะครับแบบนี้เราถ้าเรามีประกันอัคคีภัยแม้ว่าบ้านเราจะไม่ได้ไฟไหม้นะฮะแต่เราก็ยังได้ความคุ้มครองนะครับเพราะว่าต้นเหตุที่ทำให้พนักงานดับเพลิงมาดับไฟก็คือตัว ไฟนะครับตัวไฟของบ้านหลังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้นเหตุของมันคือตัวไฟเพราะว่าถ้าไม่ไม่นั้นดับเพลิงมาดับมันมีสิทธิ์ที่มาดับบ้านมันมีสิทธิ์ที่ไหม้มาบ้านเราได้ถูกไหมครับเพราะต้นเหตุมันคือตัวไฟเขาเลยคุ้มครองตามหลักของการสาเหตุใกล้ชิดนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับนี่คือเราต้องรู้นะต้นเหตุคืออะไรเช่นคุ้มครองเรื่องของฟ้าผ่าฟ้าผ่าเปี้ยงแต่ไม่ได้ผ่าตัวอาคารบ้านเราตรงๆนะครับมันอาจจะผ่าในส่วนของอะไรครับ อาจจะผ่าในส่วนของตัวต้นไม้ข้างๆบ้านเรานะครับและต้นไม้มาทับบ้านเราอย่างเงี้ยถามว่าบ้านเรามีประกันอัคคีภัยสามารถได้รับความคุ้มครองจากตัวฟ้าผ่าได้หรือไม่คำตอบคือได้รับความคุ้มครองนะครับจากสาเหตุใกล้ชิดนั่นเองโอเคไหมครับเพราะว่าถ้าฟ้าไม่ผ่าต้นไม้ก็ไม่ล้มถ้าต้นไม้ไม่ล้มบ้านเราก็ไม่เสียหายแต่นิดนึงครับว่าคำว่าสาเหตุใกล้ชิดควรต้องเป็นปัจจัยเลยครับหรือเป็นต้นเหตุที่ต่อเนื่องไม่ขาดตอนดังนั้นฟ้าผ่าเปี้ยงแล้วต้นไม้ล้มนะครับหรือสักแป๊บหนึ่งมันล้มเนี่ยโอเคนี่คือต่อเนื่องไม่ขาดตอนถ้ามันเปี้ยงแล้วมันไม่ล้มนะผ่านไปสามวันค่อยล้มอันนี้ถือว่าขาดตอนแล้วนะครับจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามหลักสาเหตุใกล้ชิดโอเคไหมครับ ฟ้าผ่านะครับจะเป็นตรงหรือมีต้นเหตุมาจากฟ้าผ่าก็ช่างได้รับความคุ้มครองนะครับแต่คราวนี้มาดูตัวนี้ครับนิดนึงเขาบอกว่าการระเบิดจากแก๊สหุงต้มนะครับหรือการ ยกเว้นว่าเพื่ออยู่อาศัยแล้วก็ให้แสงสว่างนะครับหมายว่าไงฮะหมายความว่าผู้ประกันเนี่ยนะครับถ้าทำบัตรคีภัยมาตรฐานเนี่ยกรณีถ้าแก๊สระเบิดเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในช่วงที่คุณประกอบกิจการและใช้แก๊สนะครับอันนี้จะไม่รับคุ้มครองเช่นคุณเปิดร้านอาหารอยู่แล้ว ผัดๆไปนะครับแก๊สระเบิดตึ้มนะครับอะไรที่เสียหายจากคำว่าแรงระเบิดไอเนี้ยจะไม่รับคุ้มครองแต่ถ้าระเบิดตึ้มแล้วเกิดมีประกายไฟเกิดขึ้นนะครับความเสียหายจากไฟจะคุ้มครองนะครับเพราะมันเป็นคุ้มครองในส่วนของคำว่าไฟไหม้นะครับโอเคไหมประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ เอาลืมนิดนึงนะครับ ในส่วนของมาตรฐานเนี่ยต้องชำระเบี้ยภายในหกสิบวันนะครับนับตั้งแต่กรมธรรม์ผมบังคับนะครับประกันปีต่อเงี้ยก็คือไม่เกินหกสิบวันนะฮะคุณสามารถที่จะต่อได้นะครับถ้าเรื่องหกสิบวันไปปั๊บกรมธรรม์ขาดผลนะครับอันนี้จะต่อให้ชั่วคราว นะ กรมธรรม์แต่ละฉบับก็จะมีอัตราที่หกร้อยบาทขึ้นไปนะครับ ภัยเพิ่มเติมที่ซื้อได้นะครับ ภัยระอุนี่จำไว้เลยครับแป้งมันสำปะหลังมันจะสลับกันไปสลับกันมาแค่ว่า แป้งมันสำปะหลังคนโรงงานแป้งมันสำปะหลังคนซื้อภัยใดเพิ่มก็ภัยระอุครับกรณีถ้าภัยระอุเหมาะกับโรงงานแบบไหนก็แป้งมันสำปะหลังมันจะถามแค่นี้ครับมันสองคำถามนะครับถ้าคุณเจอเรื่องของตัวตัวอัคคีภัยนะครับภัยจากควันซื้อเพิ่มได้นะครับยกเว้นควันจากเตาผิงเพราะมันเป็นควันที่แบบโจจงใจนะครับมันมันมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับภัยจากสังคมนะภัยลมพายุภัยแผ่นดินไหวภัยจากน้ำภัยเหล่านี้สามารถเอาตัวมาตรฐานนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะฮะแต่ถ้าบอกว่าภัยจากการแบบเอ่อจากการก่อการร้ายหรือภัยอะไรเนี่ยพวกนี้ภัยจากมนุษย์เนี่ยซื้อเพิ่มไม่ได้นะครับ ต่อมา ภัยที่ซื้อเพิ่มได้เราพูดไปแล้วมีพายุนะครับภัยละอุแผ่นดินไหวภัยน้ำท่วมภัยเนื่องจากน้ำอื่นๆที่สามารถซื้อเพิ่มได้แต่อยากให้ดูตรง ขวามือนะครับก็คือภัยที่ไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ก็มีภัยภัยทรุดตัวนะครับนี่มองไม่เห็นนะครับไม่ได้คุ้มครองภัยก่อการร้ายไหมครับจากบุคคลภัยการเน่าบูดซื้อไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นปกติของตัวผลิตภัณฑ์อยู่แล้วที่มีอายุของมันนะครับภัยแล้วก็ภัยจากการเผาทรัพย์สินพนักงานนะครับการที่เจ้าพนักงานนะเผาทรัพย์สินเราแสดงว่าทรัพย์สินตัวนั้นน่ะไม่ปกตินะอาจจะไม่ถูกกฎหมายก็ได้กัมมันตรังสีนะครับหรือตัวนิวเคลียร์นี่ถ้าจะบอกว่าเป็นที่ ข้อยกเว้นของทุกกรมธรรม์เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายคือการยึดอำนาจลุกลามนะครับการลุกลามพวกนี้จากจากคนนะครับจะไปจะไม่สามารถซื้อเพิ่ม ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะ นะฮะหกนาทีนะครับเดี๋ยวมันจะตัดไปละนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะครับอ่ะ อัคคีภัยอยู่อาศัยนะครับคราวนี้จะจบที่อัคคีภัยอยู่อาศัยแล้วกันนะครับอ่ะอัคคีภัยอยู่อาศัยเนี่ยนะครับก็ มีสิ่งที่คุ้มครองน้อยกว่านะครับนะมีดูสี่สิ่งที่คุ้มครองคือมีสินค้าอ่าสิ่งปลูกสร้างนะครับเหนือพื้นดินขึ้นมาแล้วก็ทรัพย์สินทองสินค้าเครื่องจักรแต่แน่นอนครับอยู่อาศัยสิ่งที่มันไม่ควรมีเลยก็คือตัวเครื่องจักรไม่ควรมีเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าบ้านคุณมีเครื่องจักรนะครับแสดงว่าบ้านคุณไม่ได้อยู่อาศัยแล้วนะฮะหรือบ้านคุณมีสต็อกสินค้าแบบนี้เราก็ไม่ถือว่าบ้านคุณเป็นบ้านอยู่อาศัยแล้วนะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นบ้านก็จะเอ่อถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยจะมีความคุ้มครองอยู่แค่สองนะครับสองอย่างเท่านั้นก็คือตัวอาคารนะครับแล้วก็ตัว ทรัพย์สินภายในนะครับตุนโตต้องระบุมาว่าทรัพย์สินมีเท่าไหร่ครับ อ่ะ ภัยที่ อ่าภัยสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับหนึ่งเลยที่คุ้มครองเหมือนกันกับตัว มาตรฐานนะครับก็คือไฟไหม้นะครับผมพูดไปแล้วนะครับก็คือไหม้เสียหายจากเปลวไฟไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับฟ้าผ่าไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมทางอ้อมหมายถึงว่ามีต้นเหตุมาจากฟ้าผ่านะครับเลยทำให้เกิดความเสียหายแต่ต้องต่อเนื่องไม่ขาดตอนนะครับทั้งไฟไหม้ฟ้าผ่าจะเหมือนกันแต่จะต่างกันตรงนี้แหละครับคำว่าระเบิดเนี่ยนะครับเขาว่าอยู่อาศัยนี่คือจะคุ้มครองเฉพาะ ระเบิดที่เกิดจากการอยู่อาศัยครับพูดง่ายๆคืออ่ะย้อนกลับไปเมื่อกี้นิดนึงนะครับว่าไอตัวอัคคีภัยมาตรฐานเนี่ยถ้าตอนทำเปิดร้านอยู่เนี่ยแล้วมันระเบิดเนี่ยไม่ได้คุ้มครองถ้าคุณปิดร้านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่นอกเวลาที่คุณใช้แก๊สในการทำอาหาร เอ่อทำทำอาหารกินคุณทำกับข้าวลูกให้ให้ให้ลูกให้ภรรยาให้สามีทานเนี่ยนะครับแล้วเกิดการระเบิดนั่นคืออยู่นอกเวลาละคุณใช้แก๊สหุงต้มตัวเนี้ยเพื่ออยู่อาศัยกับลูกกับสามีอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือกับภรรยานะครับมันเกิดการระเบิดอันนี้โอเคเขาก็จะคุ้มครองนะครับเพราะว่าอ่าเป็นภัยที่คุ้มครองเพราะคุณใช้เพื่ออยู่อาศัยแต่ถ้าเป็นคุณแบบว่าไม่ได้ใช้บ้านเพื่อทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นนะครับการระเบิดเนี่ยก็จะคุ้มครองระเบิดให้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดจากแก๊สระเบิดจากทีวีตู้เย็นขอแค่นิยามมันว่ามันเกิดจากการระเบิดนะครับอันนี้ได้ความคุ้มครองหมดเลยนะครับต่อมาภัยจาก ยานพาหนะทางบกนะครับก็คือภัยที่มาจากยานพาหนะทางบกก็คือยานพาหนะที่มีพลังงานบางอย่างเคลื่อนที่ได้นะครับแล้วก็มาทำให้บ้านเราเสียหายนะครับอันนี้คือเป็นภัยยานพาหนะของคนอื่นนะครับมาทำให้บ้านเราเสียหายแบบนี้ก็จะได้รับความคุ้มครองจากตัว ประกันอัคคีภัยนะครับตัวนี้ขยายความคุ้มครองไปถึงช้างม้าวัวควายด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเขียนมาตั้งแต่ปี เก่าๆปีสามห้าครับพวกนั้นก็เรายังใช้ช้างม้าวัวควายบางทียังใช้ช้างม้าวัวควายเป็นยานพาหนะนะครับก็เลยรับความคุ้มครองด้วยดังนั้นบ้านใครเมืองใครเนี่ยยังอยู่ใกล้กลุ่มเหล่านี้อยู่และสามารถทำประกันอัคคีภัยได้นะครับถ้าช้างม้าวัวควายคุณมามาลุยบ้านคุณเนี่ยผมก็ยังได้ความคุ้มครองอยู่นะครับยานพาหนะทางบกนะครับเป็นของผู้ประกันหรือพายยกเว้นนะฮะ เอ่อเป็นของผู้ประกันอย่างที่ผมบอกนะครับต้องเป็นของอื่นถ้าเป็นของตัวผู้ประกันเองหรือบุคคลภายในคือบิดามารดาสามีภรรยาบุตรและลูกจ้างในเวลาจ้างมาชนบ้านคุณ นะทำให้บ้านคุณเสียหายแบบนี้ไม่ได้คุ้มครองนะครับแต่ถ้าเป็นรถคนอื่นรถเพื่อนนะฮะรถพี่รถน้องได้นะเพราะรถพี่รถน้องเราไม่ถือเป็นบุคคลภายในนะฮะบุคคลภายในแล้วแค่แค่บิดามารดาสามีภรรยาบุตรนะครับนี่คือบุคคลภายใน อ่ะไปดูกันต่อนะครับ อย่าให้จบแล้วกัน อีกสามตัวนะครับกับอีกสองนาทีได้ผมว่าได้ผมว่าได้หนึ่งอันที่ถัดมานะครับก็คืออากาศยานครับอากาศยานหรือวัตถุที่ตกจากอากาศยานเช่นล้อเครื่องบินตกบ้างตัวลำปีกเครื่องบินตกบ้างนะครับหรือเครื่องบินทั้งลำตกมาใส่บ้านคุณแบบนี้ก็จะคุ้มครองจากภัยทางอากาศยานนะครับอ่ะถามว่าวันนี้นะครับคุณบอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้บั้งไฟเนี่ยเราถือว่าเป็นอากาศยานไหมคำตอบคือเราต้องคิดนิดนึงนะฮะคำว่ายานนี่คือต้องมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถนั่งไปด้วยได้ครับณปัจจุบันนะครับถ้าเราไม่พูดถึงว่าเป็นหนังเป็นการ์ตูนนะฮะยังไม่มีใครนั่งบั้งไฟไปได้นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็บั้งไฟไม่ถือเป็นอากาศยานนะครับแม้คุณซื้ออัคคีภัยถ้าโดนบั้งไฟปั๊บเออคุณจะไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับในส่วนตัวบั้งไฟจะเป็นตัว ประกันตามเทศกาลนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเจ้าเจ้าหน้าที่หรือตัวอำเภอหรือตัวจังหวัดเขาจะซื้อประกันตัวนี้ไว้เป็นปีต่อปีนะครับเพื่อคุ้มครองตามเทศกาลนั้นนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่บ้านคุณถ้าเกิดความหมายคุณไปร้องกับตัวอำเภอหรือว่าตัวอบตในพื้นที่ของคุณนะครับว่าบ้านคุณรับความเสียหายจากบั้งไฟ อบตเขาก็จะเรียกให้บริษัทประกันเนี่ยมาดูแลนะครับไม่ต้องห่วง อ่านี่ความรู้นะครับถัดมาภัยจากน้ำนะครับก็คือดูจากน้ำไปบ้างก็ให้จำไว้เลยครับว่าน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำอะไรก็ตามที่เป็นน้ำจากที่สูงแล้วมันทำให้ที่ต่ำเสียหายเนี่ยโอเคตัวนั้นคือเงื่อนไขว่าเฮ้ยมันเป็นภัยจากน้ำเช่นน้ำฝนนะฮะน้ำฝนที่สูงลงที่ต่ำน้ำที่รั่วจากชั้นบนลงมาชั้นล่างน้ำที่หยดจากหลังคาลงมาใส่ดาดมาใส่ฝ้าบ้านอย่างนี้ครับฝ้าบ้านรับความเสียหายท่านรู้ไหมครับว่าฝ้าบ้านที่รับความเสียหายทุกวันเนี่ยนะฮะที่มันเกิดจากตัวฝนเนี่ยนะครับวันนี้รับความคุ้มครองนะเพราะเป็นเป็นน้ำจากน้ำฝนถ้าไม่น้ำฝนไม่ตกเนี่ยฝ้าเราก็ไม่ไหลลงมาน้ำก็ไม่หยดลงมาตรงตรงแผลถูกไหมครับแล้วฝ้าเราก็ไม่เกิดความเสียหายวันนี้คุณสามารถจะร้องขอในการในส่วนของเคลมในส่วนของตัวประกันอัคคีภัยได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเคลมได้ตามปกตินะครับแต่น้ำที่มาจากที่ต่ำลงขึ้นมาที่สูงเนี่ยเช่นน้ำท่วมนะครับที่ไหลมาแล้วก็เพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยอันนี้เป็นน้ำจากที่ต่ำขึ้นมาที่สูงแบบนี้ไม่คุ้มครองนะครับหรือน้ำไหลบ่าอย่างเงี้ยจากที่ต่ำลงที่สูงนะครับน้ำซึมจากใต้ดินแล้วทำให้พื้นข้างข้างบนเสียหายแบบนี้ก็ไม่คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นภัยจากน้ำที่คุ้มครองคือน้ำต้องมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับแบบนี้นะฮะเห็นไหม น้ำท่วมไม่นับนะครับแล้วก็อันนี้ก็อะไร แล้วก็น้ำที่มันแตกจากท่อใต้พื้นดิน ก็ไม่นับนะครับแต่ถ้าน้ำมันแตกจากชั้นหนึ่งลงมาชั้นเอ่อแตกจากชั้นสองลงมาทำให้ชั้นหนึ่งเสียหายชั้นหนึ่งจะรับคุ้มครองครับส่วนตัวต้นเหตุนะครับก็จะไม่รับความคุ้มครองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือทั้งหกภัยของประกันอัคคีภัยนะครับตัว อัคคีภัยบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะครับ นะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงตัวภัยธรรมชาตินะครับตัวนี้ขยายความคุ้มครองภัยธรรมชาตินะฮะ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมพายุแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดสึนามงสึนามิอะไรพวกนี้นะครับ ขยายให้นะฮะไม่เกินสอง